ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านอาตมาอยู่ที่วิหารนะวัดจันทร์ คุณโยมสังเกตเห็นบนหัวอาตมาไหม จะมีช่องกระจกคล้ายๆแว่น เห็นแล้วก็ได้ข้อคิดข้อธรรมนะ นี่ก็แว่นนี่ก็แว่นนะ แว่นก็ช่วยในการปรับนั่นแหละปรับระยะของสายตาให้มันคมชัดให้มันมองได้ดีอย่างอาตมาสายตาสั้นก็ต้องปรับสายตานะโดยการใส่แว่นเพื่อให้มันมองคมชัดได้ดีแต่อย่างด้านหลังอาตมาคือวิหารที่เขาทำเป็นแว่นให้เป็นกระจกเพื่อให้แสงลอดผ่าน เป็นการประหยัดไฟได้ดีดังนั้นทำอะไรทำให้มันได้ดีโดยการปรับระยะปรับโฟกัสปรับทุกอย่างตามสถานการณ์หน้างานว่าจะต้องใช้อะไรที่ทำให้มันได้ดีดังเช่นวิหารมืดไปอยากจะประหยัดไฟหน่อยก็มีแสงลอดผ่านหน่อยก็เติมกระจกให้มันได้ดีสายตามุมมองเราก็ตามมองไม่ชัดก็ต้องปรับตามสถานการณ์หาแว่นมาใส่ทำให้มันได้ดี ชีวิตเราถ้ามันทำให้มันไม่ได้ดีแล้วเราก็ทำให้มันไม่ดีแล้วก็มันก็ไม่ได้ดี นะปรับด้วยอะไรปรับด้วยศีลของเราเนี่ยศีลให้มันดี ปรับอะไรอีกปรับด้วยสมาธิทำกันเรื่อยๆทำกันทุกวันปรับให้ใจมันดี ปรับแล้วปัญญามันก็ดีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีให้ตามันคมชัดมองเส้นทางมองชีวิตให้มันดีมันจะได้ไม่เดินตกน้ำมันจะได้ขับรถไม่ชนกันทำให้มันได้ดีด้วยความที่ปรับระยะให้มันดีดังนั้นธรรมะวันนี้กับวิหารที่ดูเป็นมีแว่นตาตรงนี้กับแว่นตาอาตมาตรงนี้ปรับให้มันดีนะญาติโยมนะปรับด้วยสมาธิเลยตั้งต้นทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร